สวัสดีครับพี่น้องไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นาน ไม่มีอะไรมากครับ ลองถ่ายคลิปไอ้การ มาชวนพี่น้องกินไอ้ของหวานกันครับไอ้ ข้าวเหนียวมะม่วงมูลครับ ลองกินมากินน้ำกันนะครับพี่น้อง ขอบคุณมากนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเนี่ย นานๆได้ทำทีครับ ชมกันเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับ ข้าวเหนียวมะม่วงมูลครับ กินน้ำกันเด้อครับพี่น้อง ไม่ค่อยได้มีคลิปไม่ค่อยได้ถ่ายครับ นานๆได้ลงครับนี่ครับ ใส่กะทิพร้อมครับแล้วก็ ข้าวเหนียวน้ำดอกไม้ครับ เอ้ย ไม่ใช่ครับข้าวเหนียวมูนกับไอ้มะม่วงน้ำดอกไม้ครับนี่ครับ อร่อยครับพี่น้อง ขอโทษทีนะครับ เมื่อกี้หล่นเลยครับ ใส่ถ้วยเหนียว กะทิครับ ก็ดูแลพี่น้องดูแลกันสุขภาพกันด้วยนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้ ขอให้มันมีสีสุข ป้องกันโควิดกันด้วยนะครับพี่น้อง ไปไหนมาไหนก็สวมใส่แมสกันนะครับ ล้างเจล ทาเจลล้างมือกันด้วยนะครับพี่น้อง เอาแค่คลิปสั้นๆพอนะครับ ผมนานๆได้ทำทีครับ นี่ต้อง ขอกราบขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่น้องที่ว่าคอยติดตามผม กดไลค์กดแชร์ให้ผมให้กำลังใจผมมาตลอด พอดีผมป่วยด้วย <laughs> ไม่ค่อยสบายครับ ร่างกายไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ยังไงก็ขอกำลังใจด้วยนะครับพี่น้องครับ ขอให้พี่น้องไม่เจ็บไม่จน มีสุขภาพแข็งแรง มั่งมีสีสุขเฮงเฮงรวยรวย ทุกทุกท่านนะครับไม่ว่าอยู่ต่างแดน หรือพี่น้องสปป.ลาวหรือ ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานครับทุกทุกท่านครับ ขอให้ อยู่ดีมีแหง มั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทอง สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับสวัสดีครับ